สวัสดีครับท่านผู้ชม และแฟนคลับอธิบายเอกวาลทุกท่าน วันนี้ภารกิจ mission นะฮะ วิธีใช้เลื่อยโค้งนะฮะ ตัดยอดกิ่งไม้นะฮะ ยอดต้นขนุนนะฮะ จะล้มทับสายไฟนะฮะ เราใช้ใช้เลื่อยโค้งนะฮะ ในการตัดกิ่งตัดแขนงค่อยๆตัดจากด้านบนลงมาด้านล่างนะฮะ เดี๋ยวเข้าไปชมคลิปกันเลยฟาบ ก็วันนี้นะฮะ ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะฮะ นี่ ลุยไปเลยนะฮะ คือกลัวที่สุดก็คือสายไฟนะฮะ คือตรงนี้ผมจะค่อยๆเละกิ่งเล็กๆออกนะฮะ แล้วก็ จะพยายามไม่ให้สแคตสายไฟนะฮะ เพราะว่ามันจะเป็นปัญหานะฮะ มันจะทำให้สายไฟขาดได้นะฮะ เพราะว่าสายไฟมันก็ไม่ใช่เส้นใหญ่นะฮะ มันเส้นเล็กมากๆนะฮะอ้ายเดี๋ยว ขอตั้งกล้องมุมดีๆหน่อยฟ้าบนี่ ย้อนแสงหรือเปล่า ย้อนก็ไม่เป็นไรนะฮะ มันได้เท่านี้จริงๆ ผมจะเอากิ่งด้านซ้ายมือนะฮะ ออกก่อน ประมาณนั้น คือใจก็อยากไม่ให้ย้อนแสงนะ แต่มันไม่มีมุม เดี๋ยวเข้าไปดูมุมด้านในดีกว่า ว่าได้ไหม เออ มุมนี้ชันเกินหรือเปล่า เออ ได้มุมนี้ได้อะ ลุยมุมนี้กันแล้วไปแล้วกันฟุบฟุบฟุบแต่มันจะเห็นตัวผมหรือเปล่า เอาลุย นะฮะฟาบเข้าไป ผมจะเลือกกิ่งนี้ก่อนนะ โอ้ย ได้หรือเปล่า มัน มันอ่อนไหวนะฮะ สงสัยต้องเอากิ่งใหญ่ คือมัน มันพยายามตัดให้มันทะแยงกับไม้นะ มันโยกตามนะฮะ มันโยกตามนะฮะ ต้องกิ่งใหญ่พอสมควรนะยากนะ มันโยกตามนะฮะ มันอ่อนไหว อ๋อ ต้องค่อยๆ ค่อยๆนะฮะ ค่อยๆแบบนี้นะฮะ แล้วนะฮะ เสร็จแล้วก็จะไป กิ่งนี้ลง เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็กิ่งเล็กตรงนี้นะฮะ คือถ้ากิ่งเล็กเนี่ยจะจะช้านะฮะแล้วก็จะยาก แต่ถ้าเป็นกิ่งใหญ่เนี่ย จะเร็วนะฮะ แล้วก็กิ่งใหญ่อย่าเพิ่ง คือมันยังไม่ห่างสายไฟเนี่ยอย่าตัดช่วงยาวเกินนะฮะ เพราะว่าเกรงว่ามันจะทับสายไฟสาย ไฟเบอร์อินเทอร์เน็ตนะฮะ ใยแก้วไฟเบอร์นำแสงของ True ของ เอ ไอ เอส นะฮะ ของกสทช.คือใยแก้วนำแสงเนี่ย มันก็ยืดหยุ่นได้นะ แต่ว่า แต่ว่า คือถ้ากิ่งใหญ่หักลงไปทับเลยเนี่ย คุณไม่ลิไม่ตัดกิ่งเล็กก่อนเนี่ยลิกิ่งเล็กก่อนเนี่ย โอกาสพลาดที่จะไปเกี่ยวหรือว่าไปค้างอยู่บนสายแล้วคุณไป ไปขยึกขยือ นะฮะ บนสายเขาเนี่ย หมายถึงกิ่งเล็กๆค้างอยู่บนสายเขาหรือกิ่งใหญ่ค้างอยู่บนสายเขาเนี่ย แล้วมันก็ถ่วงน้ำหนักโหนน้ำหนักสายเขาเนี่ย โอกาสสายเขาอาจจะขาดหรือขาดในเนี่ยมีมีส่วนนะ <laughs> ก็ข้อข้อควรระวังนะฮะพยายามลิกิ่งเล็กๆไปเรื่อยๆนะฮะ ประมาณนี้ไม่งั้นก็โทรแจ้ง เจ้าหน้าที่การไฟฟ้านะฮะมาลิให้ มา จัดการกิ่งไม้ให้นะฮะ ดีกว่าให้มันเกี่ยวของเขาอยู่นานๆ แล้วเดี๋ยวมันเป็นปัญหาอาจจะล้มทั้งต้น แต่ตรงนี้ผมว่าจะตัดตัดจนถึงครึ่งต้นนะฮะ เพื่อให้มันเหลือน้อยที่สุด เพราะว่าเอาไว้เกรงมันจะทับ คือต้นมัน หมดแล้วนะฮะต้นมัน โดนปลวกกินอะไรกินนะฮะ มันไม่เหลือแล้วนะฮะ ถ้าเอาไว้นานก็เกรงว่ามันจะ เนี่ย นะฮะ เดี๋ยวมันทับสายไฟโอ้โห เจอ เจอทีเด็ดนะฮะ โอ้โห เอากัดท่านผู้ชมดิ เร็วกัดกัดท่านผู้ชมเร็ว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  กัดหน่อยกัดหน่อย ฉกซะ ไปไหนแล้ว เออสีสวยดีแฮะ ทักทายท่านผู้ชมหน่อยแล้วชื่ออะไรครับ เขียวหางไหมหรือไม่ไหมอ๋อกามผมเล็กนิดเดียว ถ้ากามเล็กผมไม่ดุนะฮะ ประมาณนั้น ก็คือถ้าจะเอาไว้เนี่ยมันมันไปต่อไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวมันจะ มันจะหักโค่น นะฮะอันตรายมากเดี๋ยวหักโค่นลง ก็ต้องค่อยๆ ตัดลงนะฮะเรื่อยๆเดี๋ยวเทคนิคตัดกิ่งใหญ่นะฮะ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะฮะ กิ่งเล็กสาธิตไปแล้วนะฮะ คือกิ่งใหญ่เนี่ยเวลาเรากระชากเนี่ย มันจะกระชากตามจังหวะนะฮะ เดี๋ยว ฝาบ ดูนะฮะ กิ่งใหญ่ผมเอาไม่เยอะนะฮะเอานิดเดียว เอาทีละประมาณสัก เนี่ย ประมาณสักเมตรหนึ่งเนี่ย เรื่องพักนั่นก็คือรู้จังหวะ ให้มันเฉลียงกับต้นสี่สิบห้าองศานะ เนี่ย เฉลียงกับลำต้นสี่สิบห้าองศาไม่ใช่ ไม่ใช่ตรงๆกับต้นเก้าสิบนะถ้าตรงๆกับต้นเก้าสิบมันจะไม่ค่อยเข้า เฉลียงกับต้นสี่สิบห้าองศา โอ้ย ถ้าเราไม่วิกิ่งมันก่อนอันตรายนะ กิ่งใหญ่โดนเนี่ยขาด ต้องวิกิ่งเล็กๆไปก่อนนะฮะวันนี้อธิบายเอกวาลจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ ถูกใจคลิปนี้ก็กดไลค์ให้ด้วยล่ะ อย่าลืมกดติดตามนะฮะอย่าลืมกดกระดิ่งคลิปใหม่ๆเข้ามาทุกวัน อธิบายและแก้ปัญหากันให้เห็นกันไปเลย วันนี้อธิบายเอกวาลลาไปก่อนสวัสดีครับ